กิน
แกคือบ่ออก
กินกินกิน
กินอยู่แล้ว
ทักทายพี่น้องมาแน่
ว่าถาเจ้ามันสั่นดิบินเนี่ย
ทักทายพี่น้องมาแน่
สวัสดีค่ะมากินต้มปลานำกันนะคะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เอากินแล้วก็หัวหัวแล้วก็กิน
เอา น้องข่อย
บ่ส่วนบ่เอิ่นก็เลยเขาต้องเอาตัวใหญ่ๆต้มปลาครับพี่น้องครับ
บ่ อุ้ยมันมีลูก
มา มื้อนี้อีทงไห้ทงหน้าคือเก่า
อย่าวุ่นวาย
อิหยัง
<laughs> อย่าวุ่นวาย
โอ้กระปูแม่ไข่ ต้มปลาใส่กระปูเด้อพี่น้อง นี่ตัวเขากินดองแนวนี่ตัว กินดองกินดองขามันเอาออกโอ้คือห่อนเด้อโอ้ยทุกคนนะห่อนได้เว้ย อู้ หยังเนาะ ตัวแม่ย่างดี เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันมีไข่ปะ
กับปูแม่เบิดน่ะ
อู้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แม่เบิด
แม่เบิดย่างตะผู <laughs> เอาน้ำปลามาย่อยนะ จำดองจำดองกับปูกัน
หามใจเบิด
น้ำปลากวดหน่อย
มันแพง
<laughs> กวดจักบาท โอ้กวดหน่อยหอม
แปดบาท
น้ำปลาพี่น้องเลย จำดองกับปูครับมื้อนี้ ต้มปลาคอ แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเลยแก้วบักพริกดิบ อืมจำมึงก่อน อืม อืม
นี่ก็ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่อันนี้จักตัวผู้
อืม อืมจิ้มจิ้ม
กินบ่ได้แล้วค่ะเพิ่นจะอยู่หมวกเจ้า
อืม สดน้ำ สมปลาคอหน่อย
เอ้ย หอด <laughs> ปลาขวบเป็นยังคือบ่สัวเก็บ
อืม ฮะผมปลาคอบอกว่าเรื่องตรงตุ่มแนวนี้
เจ้าตัวบ่เห็นนะ
ข่อยมักจำดองข่อยก็ต้องจำดองกับปูฮะเอาไง ตามมัน อืม อืม ปลาคอหน่อยครับ กินเบิดกลางก็ได้
กินซื่อๆจ้ะ
อืม แก้ว แก้วพริกดิบ
ทุนบ่ได้มันฮ้อน
หอมปะ
อืม
อืมเด่นกับปูไว้ก่อน
โอ้
ยังเนาะบัดนี้
อย่ามาแน่ มันหอน
อืม
โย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  โยโยโย
อืม เอามากินกับปูดีกว่า
โอ้ยอยาวให้มันมันกินแล้ว
มันกินหรือเปล่า
คนกินก่อนตัวจะหมากินอันนี้ยังให้หมากินซะก่อนมาจะคนกิน
อืม
ประเทศได้พาเหตุ
ปลาคอหน่อยน้อย อืม
เรื่องอื่นมา หากินใช่
อืม สดมัน ก็กินเป็นตัวดีกว่า จกเอาจกเอา ได้สิแนม
ไว้เนี่ยมึงหันดากมันติละ
ง่าย
หันมาที่ดากกัน
อืม กินทั้งตัวกินทั้งหางกินกลางตลอดตัว
กินหอมหัว
ฮ้อน จ้ำแก้ว
เดี๋ยวจำแห้งน้ำมันเค็ม
ซดน้ำ
หมดมันจะแสนมากัดข่อย
ต้มปลาคอหน่อยบ่ได้กินโดนเนาะ
หมดกัดข่อย
ลงดีลงตอนครับพี่น้องครับ รอบหน้าจะปิ้งปลาดุกหน้ากับตำบักทั่วเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม ตัวนี้มันคือถ่องไงแต่มันไข่หรือมันกินเอียง เดี๋ยวพิสูจน์
ใส่มัน
สงสัย ปอดบวม
<laughs>
เอาไปจ้ะ
อืม
มันหอนเจ้าเดี๋ยวจะน้ำ
ตัวเดี๋ยวจะน้ำมันหอนกินได้คือเก่าละ ปลาลงดีลงต้อน
ไปหาเห็ดอยู่บ่
หึ
มันมึงเห็ดบ่
ไปก็ไป
บ่ไปเขาไปเอง
นี่เขาอยากจะไปหาเห็ด จะไปไหนที่ใจเห็ดงู
บ่บอก
อืม
บอกกันยัง
ก็ไปหาแต่เสาอะไร
ไปเขาก็จะไปเอาคอยไปหาหรอก เขาไปเฮ็ดเขาจะไปเอาหน่อไม้ <laughs> เอาหน่อไม้มาฝากแม่ครับ สามดู <laughs> สามเดือนบ่มี ให้เลือกคอย ให้ไปหาเห็ดกับ
หืม
กับให้ไปไปเลาะ ไปเลาะในเมืองสิเขาเลือกไปหาเห็ดเด้
อืมดีแล้ว
ไปดังบ่เปลืองเงินเรื่องของข่อย <laughs> แต่ข่อยอยากไปหาเห็ดซื่อๆมันม่วน
หาเห็ดก็ดี
เขามีแต่คนเขาว่าบ่ย้านบ่ไปหาเห็ด
เอาน้ำ
บ่
ตักน้ำมาให้
บ่ย้านบ่ไปหาเห็ด ผู้เดียว
ย่าน
บ่กายข่อยละซื่อนะย้านข่อยละ
กินกับปูไป
อืม